วิธีเชื่อมต่อ Wi-Fi กล่อง HD liteProPlus
เห็นหน่อย
เสียบ ยู เอส บี Wi-Fi เข้าที่ตัวกล่อง เปิดเครื่องและกดปุ่ม Home ที่รีโมท เลื่อนไปขวาสุดตั้งค่า Wi-Fi เลือก Wi-Fi ที่ต้องการเชื่อมต่อ กดเข้าไปใส่รหัสพาสเวิร์ด กดปุ่มสีแดงเพื่อตกลง ดี เอช ซี พี ให้เป็น Enable กดปุ่มสีแดงเพื่อเชื่อมต่อ จะขึ้นคำว่า Connect กดตกลงเข้าไปตรวจสอบ ไอ พี ว่ามีการแจกมาจากเราเตอร์หรือไม่ เข้าไปที่อินเทอร์เน็ตทีวี กดปุ่มสีแดงที่รีโมทเพื่ออัปเดตช่องรายการ
หาจุดที่สี่จุด
ตรวจสอบ YouTube TikTok ว่าใช้งานได้หรือไม่
Darling.
จุดสังเกตอีกอย่างเมื่อเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแล้ว มุมขวาบนจะมีคำว่า Wi-Fi Connect